เรามาดูครับลูกคอร์เนอร์ในลูกนี้ครับจะยกเข้ามา
เขาใช้การโจมตีจากข้างตลอด บอกเลยว่าโจมตีจากข้างตลอด แล้วมีคอมเมนต์
แล้วลูกนี้โอ้โหโดนจนได้ครับออกมาไม่เจอบอลอีกแล้วครับลูกนี้ครับทางด้านอัธสิทธิ์หสันครับ เป็นลูกคอร์เนอร์เข้ามาของทางด้านสุราษฎร์ FC ครับ เรามาดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับเป็นผู้เล่นหมายเลข23ครับอย่างทางด้านวิชาญครับลูกนี้ครับถือว่าโมงวืดครับและเป็นลูกคอร์เนอร์ครับทางด้านขวามีเคาะออกไปทางด้านซ้ายได้สวยครับลูกนี้ครับ ทางด้านคันชิดยกออกมาทางด้านกาบขวาเลือกออกมาใหม่แล้วบอลมันโด่งมาในกรอบตัวต่อตัวออกมา แล้วลูกนี้ ยังล้มยังไม่โดนบอลอาจารย์พุทธศิลป์ไม่ว่าอะไรครับให้เล่นต่อไปโอ้โหล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันครับตรงนั้นครับ ทางด้านอัธสิทธิ์หสัน เลือกไปทางด้านซ้ายคืนมาเลยยกลูกนี้อัธสิทธิ์ล้มตัวหาบอลเจอไหมโอ้โห โอ้โห หาบอลไม่เจอครับทางด้านอัธสิทธิ์หสันลูกนี้ครับ เอาแล้วครับทางด้านสุราษฎร์ FC ครับโอ้โห ทำประตูที่2เป็นที่เรียบร้อยครับเป็น คนเดิมนะครับเป็นผู้เล่นหมายเลข7ครับ มัวฮามัดลาฟีครับโอ้โห ทำประตูให้กับตัวเองครับในนัดนี้ครับเป็นลูกที่2ครับให้กับตัวเองครับ ออกนำป่าตองซิตี้ไปแล้วครับ2-1ครับ ถือ